ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์สั้นนะคะ งานช็อปนะ ตัวฝาของเขาตรงนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ จะเป็นสีม่วงแล้วก็ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีช่องซิปนะ นี่นะคะ เป็นช่องซิป ก็สามารถใส่เศษเหรียญได้นะคะ ส่วนด้านในเขาเปิดมานะคะ เขาก็จะมีช่องใส่บัตรตรงนี้ให้1ช่องนะคะ เปิดอีกทีนะคะ เขาก็จะมีช่องใส่บัตรฝั่งนี้ให้3ช่องนะคะ ฝั่งนี้ให้3ช่อง แล้วก็มีช่องเล็กๆ ตรงนี้ได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ได้อีก แล้วก็เนี่ยนะคะ ช่องตรงนี้ก็สามารถใส่ได้อีกนะคะ ส่วนช่องใส่แบงค์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะว่าสามารถใส่แบงค์พันยาวได้ไหม เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ก็แบงค์พันยาวนะคะ สามารถใส่ได้นะคะ ไม่ต้องพับนะ นี่นะคะ ส่วนตรงนี้ของเขานะคะ ก็จะเป็นหนังทั้งหมดเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็มีปั๊มโค้ดอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นช่องซิปนะ ช่องซิปของเขาด้านในของช่องซิปตรงนี้จะเป็นผ้านะคะ ส่วนกระเป๋าใบนี้รหัสสินค้าเขาก็จะตามนี้นะคะ นี่นะ ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนขนาดของใบนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ความสูงของเขาก็เกือบเกือบ4นิ้วนะคะ นี่นะคะ ความสูงของเขาเกือบเกือบ4นิ้ว แล้วก็ความยาวของเขาเกือบเกือบ4นิ้วครึ่งนะคะนะ แล้วก็ความหนาของเขานะคะ ก็ประมาณ1นิ้วนะคะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ